สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา 17:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้เสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสจากนั้นถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและธูปเทียนแผ่บูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถ ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางบนพานผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูสามาลา เมื่อเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์พินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านะโมตัสสะจบ3 หนแล้วพินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินธรรมเสร็จแล้วและพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จกลับมานั่งอย่างอาสน์สงฆ์พร้อมแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ทางนี้วัดพระพุทธบาทเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี 2167 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกรุงศรีอยุธยา พระอารามแบ่งออกเป็น2เขตเพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาคือเขตพุทธาวาสเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทพระอุโบสถและปูชนียสถานอื่นๆที่อยู่บนไหล่เขาตลอดลงมาถึงเชิงเขา ส่วนเขตสังฆาวาสเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณรศาลาการประเรียนตั้งอยู่ที่บริเวณพื้นดินติดกับเขตพุทธาวาส ทั้งสองเขตมีกำแพงล้อมรอบเป็นสัดส่วนมีถนนขั้นกลางระหว่างเขต ปัจจุบันพระธรรมปิฎกเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา33รูปและสามเณรจำพรรษา4รูป จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถเสด็จพระราชดำเนินไปพระมกุฏพัฒนเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมิโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมกุฏพัฒนเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างและยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงามรวมทั้งทรงเปลี่ยนแผ่นเงินปูพื้นเป็นเสื่อเงินบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมกุฏพัฒนเจดีย์ จากนั้นเสด็จเข้าพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประทับบนแผ่นหินเหนือเขาสุวรรณบรรพต ด้วยเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะ108ประการ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบเครื่องยอดรูปปราสาท7ชั้นด้านนอกปิดทองประดับกระจกเป็นรูปเทพนมพุ่มข้าวบินซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อปี 2495 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้งเมื่อปี 2542 ในการเสด็จพระราชดำเนินมาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทซึ่งเป็นพระกฐินหลวงที่เสด็จพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เองเป็นครั้งแรกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567